อ่ะ ทีนี้มาดู amusing เอ่อ amusing นะ เฮ้ย เห็นเติม ing amuse เป็นสิ่งที่เรียกว่า verb of feeling นะคะอืม ต้องจำได้นะ ใช่ว่าเป็น verb of feeling เฮ้ย มันก็ต้องเป็นไง เติม ing แปลว่า น่า ถูกปะเหมือน interesting คือน่าสนใจนะ อันนี้ก็แบบเป็นไงความรู้พื้นฐานนะจ๊ะ แล้วก็ลง ed คือยังไงจ๊ะ รู้สึก เออ ลง ing หน้าลง ed รู้สึก เหมือน interested รู้สึกสนใจ อืม อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้ว เออ มันต้องแอบดูความหมายนิดนึงเขาบอกว่าเอ่อ amuse นี่คือเป็นยังไงคะทำให้ตลกเนาะ ฉะนั้นลง ing แปลว่าน่าตลกน่าขบขันเหมือนเหมือนตัวตลกอะจ้ะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าลง ed ลง ed เนี่ย ก็จะแปลว่า รู้สึกขบขัน เคลียร์นะ น่าขบขันกับรู้สึกขบขันนะคะ เขาก็บอกว่า he was quite amusing เขาเนี่ยน่าขบขันมากเลย when he heard what had happened เมื่อเขาเนี่ยได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น เฮ้ย งงมาเขาน่าขบขันมากเลย เหมือนเขาแบบดูเป็นตัวตลกมากเลย เออ ได้ไหม ก็จะตอบว่าสิ่งที่ผิดนะ ก็คือสิ่งนี้นั่นแหละ เพราะอะไร เพราะว่าพอเวลาเราได้ยินเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องรู้สึกถูกปะรู้สึกตลกขบขันนะคะ <laughs> เราก็จะตอบว่า เฮ้ย เนี่ยแหละ เหมือนเราจะได้เจอเนื้อคู่ก็คือคำตอบของข้อนี้แล้ว ข้อนี้นะคะ amusing นะ น่าจะแก้เป็น แก้ เป็น amuse โอเคไหม จากน่าขบขันเป็นรู้สึกขบขัน เขาเนี่ยรู้สึกตลกขบขันมากเลย เมื่อเขาได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น
สรุปแล้วข้อนี้ amusing ก็ต้องเปลี่ยนเป็น amused ที่แปลว่ารู้สึกขบขันนะคะ